ครับเออทำบุญร่วมกัน
โอ้ยกับข้าวเฮาแหมสุดยอด
ทุกบาททุกสตางค์
ขอบคุณเอฟ ซี
บำรุงทำบุญบำรุงพุทธศาสนา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับเพิ่นเอาเนื้อกินมาให้ แกงหน่อไม้
ถาวรวัตถุ
<coughs> แกงหน่อไม้
ในวัดว่าอาราม
มี
ของบ้านบุญพ่องเฮา
ขั่วกระปูหน้าอย่างดีมันคืออย่างนี้ดิมันมันดิ
นะครับ ว่าได้กระทุกเขาห่อ
ที่
นี่
นะครับ
เห็นบ่
ถ้วย
กินได้บ่
ถ้วยกินได้
ทุกอย่างทำ
ตักใส่หั่นล่ะ
ปลามันกินบ่ได้
ขึ้นด้วยศรัทธา
พุ่นน่ะแกงหน่อไม้โอ้สุดยอดพี่น้อง อืม
นอนนั่นอยู่ทั้งรถ
กันมีศรัทธาแล้วจังสิมีบารมี
<coughs> ไม่อยากลูกแม่นมัน
เป็นว่า
นอนมัวแต่ว่าหลับบ้างนี่
ศรัทธากันมาพร้อมกันกับบารมี
ผมไปเหี่ยวแล้ว บ่หลับนี่หลับบ่หลับบ้างนี่
อืม
นอนสะลึมสะลืออยู่
เอา มามา
อ้าวกิน
แกน้องไม่ขวดเดียว
ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
<coughs> แกงหน่อไม้ เอฟ ซี เพิ่นซื้อเอาเพิ่นแจก็มาฝากแซ่บไปเด้
ใจเย นๆนะครับไม่ต้องแย่งกันครับไม่ต้องแย่งกัน เอาเจ้าหน้าที่เขามีหน่อย แต่อากาศมันร้อน
อืม
ว่าเป็นอย่างดอก
แซ่บเลย
บุญบ้านเฮา
คือบ่กินข้าวเหนียวคือหมู่
บุญบ้านเฮาซอยกันซอยกัน
กินข้าว กินข้าวเจ้า
เด้ จ้ำดองอีปูก่อนพี่น้อง
กินข้าวเหนียวก็กินเป็นบางบางคาบ
เอาจับจนว่ามันได้รางวัลใหญ่เด้อ กันว่าอยู่บัดใหญ่ก็จับไม่อีก เออเอาจนว่ามันได้ เนาะ จนว่ามันได้ จักรยานมี
บ้านพ่อเฒ่าลั่นตัวบ้าน
เออออกไปแล้ว
ฮะ
อืม
บ้านลูกเคยไปเสริม
ครับ
อีปูกับมัน
พัดลมก็ออกไปแล้ว นะครับนี่ออกไปแล้ว
จ้ำดองกับปูพี่น้อง
แม่ไทยเอา
มีจักรยานมีพัดลม
พวกขาขาขาดแม่บอกกล้อง
ออกไปแล้วครับ
อืม
มาอยู่นี่อ่ะ
เอา บัตรหนึ่งเอาบัตรหนึ่งก็เอาไป
มีเสริมมาสิไปลำบากบักรัดตัวท่าน
บัตรหนึ่งก็ได้สองบัตรก็ได้ห้าบัตรก็ดี เออมามามาโอ้
อืมแซ่บอยู่
แซ่บบ่
ลังมาลังไหลมาเออ
อืม จ้ำดองกับปู
อืม
แรงศรัทธาจากหลายหมองหลาย
มันมันไหม
มันคือว่าแต่แต่เขาไปหาจับแล้วหรอ
ที เออได้มาร่วมงานร่วม
อืม
เอาไป
บุญ
เอาไปตั้งนั่นตั้งตั้งไฟเรา
สั่งสมบุญเพิ่มพูนบารมี
สีเอาไฟไปให้ตูกับเกียร์ห้วยลงนี่ไหมเราไปตั้งไฟไป
ว่า เฮ็ดไปเล็กๆน้อย
อืม
จับเขาจับไหม
ๆตามแรงตามศรัทธาเฮา
อืม
โอ้ยความยินมา
เออบ่ได้ไปแข่งกับไผ
บัวนานานานี่มันกับมันเนาะมันเริ่มเริ่ม
อืม
ผู้เพิ่น
เริ่มมันน่ะ
มีเงินหลายเพิ่นก็บริจาคหลายเออเฮามีน้อยก็
ข่อยกินข้าวที่ต้องรถข่อยกินข้าวบนกับปิ้งที่มื้อเช้าข่อยว่าอยากข่อยอิ่มแล้วข่อยเลยนอนไหม
เฮ็ดไปตามหน่อยเออ
อืม
กินข้าวเหนียว
เที่ยงแล้วที่ต้องกินข้าวตรงเวลาเนาะบ่ลุกมากินก่อน
อยากได้จักรยานก็ ยี่สิบบาทมาลุ้นได้เลย เออ เออ เอายี่สิบบาทลุ้นจักรยาน สิได้บ่ เออ บ่ได้ก็คุ้มเบาจนได้ เพราะว่า คุ้มเบาคุ้มเบาคุ้มเบา คุ้มเจ็บ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อกับแกงหน่อไม้เด้อ
คุ้มเจ็บคุ้มเบาคุ้มรางวัล
ข่อยนอนอยู่ทั้งโลกข่อยนอนฝันบัดนี้
อืม
ฝันว่าเพิ่นเอาไปนอนอยู่ตารางนี่แหละวันนั้นวันเจียวแต่
อืม
เพิ่นเอาเงินมามามาท่านเพิ่นให้ข่อยเฝ้าเงินให้ไว้เพิ่นเต็มอยู่เพิ่นเอาเงินมาท่านนั่นน้ำ
ปลาตัว
น้ำอยู่วัดไหม
อืมอืม
เงินนั่นเงินแฮกันหลอน
เอาว่าสิได้อนาคตสิได้เป็นมัคคทายกติ
ยากหลายอดเอา
หึ
อืม
อดเอาอดเอา
ก็จุดธูปขอขอพรปู่อยู่ทางหลัง
อืม
เขาอั่น เฝ้าเฝ้าเฝ้าอยู่นี่พะนะห่อเงินก็มีห่อเงินเหรียญบาทหยังห่อใส่ถุงใบซาวใบสิบเพิ่นทำบุญนำบ่เต็มอยู่พะ
อืม อืม
ไอ้
นะ
อืม
คือเก่าแล้ว
เอาไว้นี่ล่ะเด้อแม่ว่าซั่นบวชแม่บวชพากันมาวัดหลายๆเจ้านอนอยู่นี่บ่
อืม
มา
ฝากกันนี่นี่นะครับครับผมนอนเฝ้าไว้ให้ดอกบ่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 ตุ่มไว้เนาะ
เป็นไง มาสาว
เออ
โอ้ยเงินจะเป็นหลายคนเลยว่า
อำเภอเด
เออ โอ้ ได้เป็นมัคทายกมา
ช
ข่อยก็ไป
แน่นอน
<coughs> ข่อยก็
บ่มักแต่สาวอำเภอเดชดอก
ไปอยู่วัดอยู่ว่าตัว
อืม
สาวของพ่อเพิ่นไก่มากอยู่
อืมโอ้ยเพิ่นมากินมาทานนำข่อยว่าสิผู้เมีย
อืม
ครับ
ขึ้นแหมที่แม่เพิ่นเพิ่นอวยพรอยู่พุ่นเด้ข่อยได้หลับไปแล้วฝันไปเลยเดี๋ยวนี้
เอามาซอยกันครับบัตรละยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ฝันไปพร้อมบ่
เออ
มาช่วยกันครับมาจก
ฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวไปเลย
เออจกได้เลยยี่สิบบาทครับบัตรละยี่สิบบาท เอาเจ้าหน้าที่เฮามาซอยกันด้วย
อันนี้เพิ่นจุดเพิ่นไต่กระทีบติวแล้ว
มาซอยเบิ่งมาซอยต้อนรับพี่น้อง
ฮะอยู่นี่เพิ่นไต่กระทีบบ่
เออ
อิหยังก็
อ่าหมอลำมาขั้นเดียวมันด้วย
เพิ่น เพิ่นเวียนเวียนเทียนบ่บ้านเพิ่น
ยังซ้ำนี่มันต่อไป
บ่เวียนอยู่เลย
ติ แต่ก็บ้านเฮาเวียนเทียนเด้เนาะเวียนเทียนเอาบ่เอาเอา
อ่า
สิบ่เวียนเวียนตัวน่ะ
บ่พรรษา
โอ้ขออภัยบ่ได้เห็นป้ายห้องน้ำเออ
ติ
อยู่หลัง อยู่หลังศาลาไล่นี่แหละห้องน้ำยาง
หึ
แน่
ตรงไปเลยนะครับมีห้องน้ำบริการ
จูดเขาจูดว่างั้นติ
อีปูก็กรอบดีดีว่ะ
เออเลือกเอามีหลายห้องมาของไหนเลือกเอา
เออมันจะคือบุญออกพรรษา
อืม
มองพ้นทุกข์เพิ่นว่า
จูด บังอันนี้
ถ้าท่านมีทุกข์ท่านจะพ้นจากทุกข์เพิ่นว่า
ข่อย ข่อยข่อยคิดว่าเฮาไปดาเฮาไปนำลุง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 อีสานไหม
ท่านมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่ง
อืม
เฮาเฮาไปรับอยู่บ้านลาดไหม
ขึ้นไป
อืม
บ้านหัวหน้าจิตล่ะ
นั่นละ
อืม
เอา ได้แน่ตากปลาแล้วตะลุกมาเอาปลาไปตากเด้อบัดนี้
เฮาหันหน้าไปทาง หลวงพี่พากันไป จูดอยู่แน่น
ดีทีที
จูดอยู่ในกุฏอยู่ไปจูดเซมันสิเป็นคือจังหอหอระฆังมันหอหอหอระฆังห่างมันดังก้องเนาะอุ้ม
เออเมื่อตากปลากินรู้ก็ได้
อืม
อุ้มอยู่
<laughs>
ข่อยอยากไล่ดิ
อืม
แนวบ่ลำมันก็ทางห้างอยู่นั่นเนาะ
ซอยกันซอย
อืม
บักได้มาจุดเปียมันยังอยู่เดียวผมไม่อยากไล่แต่ก็วางเสียเนาะ
ช่วยกัน ยก
อืม
โอ้โหนะจุดมันดังคือบึ้มอยู่หั่นเลยไปเบิ่งไปข่อยไปด่าก็ไปซองมึงข่อย
<laughs>
มามามาโอ้
ข่อยข่อยข่อยด่าแล้วก็ไปซองมึง
อืม
นั่งหัวเฮ่ๆอยู่มานะหลวงหลวงหลวงพี่อยู่หั่นสามองค์จุด <laughs> อยู่ในกุฏ
เอาโลกมาใส่เด้อเอาโลกมาใส่เอาของรางวัลหลาย ยิ่งใหญ่รางวัลยิ่งใหญ่รางวัลน้อยรางวัลใหญ่มีเบิด
โอ้ บูดาผ่านหลวงปู่บ่าวแล้ววะ เออ
เออ
มันดังกล้องนะดังบักแห้งไหมเฮิบเฮิบอยู่นะ
บัตรละยี่สิบบาท
จุดลูกระเบิดบักสามเหลี่ยมนะ
ขันนี่เพิ่น เพิ่นได้ให้หาบัตร เนาะ หาบัตรก็คือ ร้อยหนึ่งขันละร้อยกันมาสีเขียวสีเขียว เออขันละร้อยเลย นะครับ แล้วก็เอาไป
เห็นดอง
แจกรางวัล
เห็นดองกับปูคือพ่อนิทานเรื่องหนึ่ง
อันนี้คือ วันเนาะ
พ่อเฒ่ากับลูกเขย
ครับครับ
ลูกเขยเป็นคนขี้คร้านนี่ใส่หัวซะไป
ไปจับเอา ตลับนี่หาตลับแล้วก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่เพิ่นจะเปิด
เป็นคนขี้คร้านใส่หัวใส่พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าว่าคิดเอ้ยว่าซั่นฮอดยามไร่ยามนาแล้วไปเฮ็ดอั่นเถียงนาทอดองเต่าดองปูนะเพียงลูกเอ้ยว่าซั่นพอได้ห่มเซาห่มเซาเงาว่าซั่น
นี่
ลูกเขยก็ไปอีหลีแหล้วไปตามบ้านล่ะ
เฮ็ดแต่ดองดองเต้าดองปูแบบแบบไหนที่เอา
เฮ็ดเถียงนาเฮ็ดพอได้อยู่ได้เซาอะนะจักสี่ขาแหม
โอ้
ความเปรียบเทียบพ่อเฒ่าว่าเฮ็ดซ้ำดองเต่าดองปูพอได้อยู่ได้เซาว่าซั่น
โอ้เปรียบ เออ
ลูกเขยก็ไปอีหลีน่ะ ไปแล้วไปย่างอ้อมทุ่งนาลองของลองของลองอยู่
เออ
ไปหามาได้ดองปูดอกหนึ่งมาซ้ำนี่ล่ะ
เออ
ไปไปหักไปหักกิ่งไผ่มาสี่ขา
ไม่ไม่ทำ
เอามาเสียบใส่แกนี่เสียบใส่แกนี่เสียบใส่แกนี่เป็นสี่ขาพอดี
เออเอาไปเฮ็ด
ไปตั้งไว้สี่มุม
ดีพวก
ไปสี่มุมกันแน่นะ บ้านนี้ ได้ของมาบ้าน
เฮ็ดแล้วเหรอที่ว่าวันนี้
<coughs> แล้วแล้วพอแล้วแล้วท่านว่าลูกเคยว่า <coughs> เอามันก็จังได้ย้อนนังเทียวะ <laughs> ลูกพ่อเฒ่าว่า พอตื่นยามเช้ามา พ่อเฒ่าเลยพาไปหน้าไปไถหุด แม่เฒ่าก็ แบกโอ้ <laughs> หาบเขา
อ่าพอดี
ย่างเบิ่นเวินเวินมาหาหน้าหาเถียงนาบ่เห็นบัดเนี่ย
เรียกว่ามันไม่อยู่เดียว
ที่ได้ใส่เถียงนามึงเฮ็ดว่าซั่น <coughs> ห้วยก็อยู่หั่นเด้พอซั่นน่ะอยู่ไสเดี๋ยวนี้อยู่แจกกันแท้แล้วว่าซั่น พ่อเฒ่าก็ย่างไปเลี้ยวบ่หาไสก็บ่เห็นเนาะ
เออ
ห้วยมันสิเหยียบดิพอสิเหยียบเด้ว่าซั่นอยู่ไสเหยียบขอบนั่นลูกว่าแล้ว
เหยียบเสียงหน้าซะมัน
เหยียบมุนเถียงนาเลยเถียงนาเลย
เออ
ลูกเคยก็ลูกเคยโพดโพด โอ้บักจีว่าซั่นน่ะ เอาก็บ่ว่าเฮ็ดซ้ำดองเต่าดองปูนเนาะซั่น
นั่งสิบสองลังลงมาด้วยกัน ถ้าต้องกี่ลังมากเท่าเลยล่ะ
คือกันเลยเนาะ
ยังเป็นสองพันลงมาซื้อแล้ว
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พบกันในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับที่ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อยาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับเทิงขั้นคอพี่น้อง
นอนตื่นมาเจ้าก็หนาเป็นยังไง
เนี่ยรอคือเก่าแล้วคนรอ
ว่าเพิ่น โอ้ย
อืม
ยึดแล้วจะมั่วเกี่ยวกับบังมา คนว่า คนว่าเจ็บเจ็บจังไรก็ว่าเขา
บิดว่านบักแดงแตกละ เอา <coughs> ว่ากันขึ้นหน้าครับพี่น้องครับ